สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสุผู้สุคนเนาะโอ้ ครับ
มื้อนี้เซียนเตี้ย
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับ
มา
ได้ฤกษ์ได้ชัย
มาอะไรครับวันนี้เซียนเตี้ยมาอะไร
ครับผม มื้อนี้ โอ้บนไว้ตัว ครับ ตอนแรก บนว่าอยากให้ เดี๋ยวผ่านเนาะ
อืม
Facebook ผ่านครับผม
อืม
บนไว้ว่าจะเอาผลไม้เก้าอย่างกับพวงมาลัย มาถวายปู่ย่าอยู่บ้านเบิกทรัพย์นี่ละ
โอ้คนติดตามกี่คนแล้ว
ครับ ครับ ตอนนี้แสนกว่าแล้วครับ
โอ้
ครับ ตอนนี้แสนกว่าแล้วเพจก็ 20,000กว่าแล้วครับผม
โอ้ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วยครับผม
ครับ ครับ ได้รับเงินเดือนแล้ว
อืม โอ้
ครับ ได้รับเงินเดือนเราก็เลยดีใจก็เลยสิมาทำตามคำมั่นสัญญา
ครับ
ครับผม ครับก็เลยอีกประการหนึ่งก็คือมองหันเห็นเลขมันดังหลายเนาะ
อา เออ
วันนี้ลูกค้าเพิ่นก็ปล่อยเลขมา
อืม
618ครับผม ก็เลยไปซื้อกลับไปกลับมาก็เลยได้น้ำเพิ่นครับ แสนแตกครับ
อ
ครับ
ื
โอ้อาจารย์
ม
โอ้
เตี้ยแสนแตกค่ะ
อืม
ครับก็เลยเป็นการบนส
สอง สองเด้ง
องเด้งครับผม
โอ
ครับ
้
บนสองเด้งมือนี้ก็เลยได้มาแก้บน
ครับ
ครับมือนี้ร่วมยอดเลยว่าเถอะว่าไง
คือเจ๊ แดงก็มาบนด้วยกัน
ครับ
จ้า
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
ได้กันค่ะ
โอ
ครับ
เจ๊แดง้เจ๊แดงได้ยินข่าวว่าแตกใช่ไหม
จ้า
โอ้โห ดีใจด้วยนะครับ
ฝัน ฝันดีตัวค่ะแม่นบ่งวดที่แล้วอะน่ะ
เลขความฝันเมื่อหันเพิ่
แม่นค่ะ
ฝัน
นก็แตก
ว่าหันความฝัน
เออแม่น
โอ
ก็ได้อยู่ค่ะ
ความฝัน้แตกเด้อค่ะ97น่ะ
ครับผม
9
ค่ะ
ยอดก็
97
ของเจ๊แดง
แตก
79
ค่ะ
ยอดก็แตกโชคก็เข้า
อืม
ครับผม
สองเด้ง
สองเด้งเลย
สองเด้งเลยครับ
เด้ง
อืม
จาก
มื้อนี้เอา
ช่วงนี้ตั้งแต่มาบ้านเบิกทรัพย์อะไรก็ดีไปหมด
เหรอ
มีแต่แนวดีๆไหมค่ะ
ว้า
ครับ
มีแต่แนวดี
บนอะไรมาก็รู้สึกว่ามันมีอะไรมันเข้ามาดีๆแบบมีของดีๆเข้ามาเนี่ย
ของอาหารตามสั่งก็ขายดี
ขายดีครับเอาไม่ทันเลยตอนคืนเนี่ย
ๆทันเลย จนน้องเตียจนแรงสิอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
<laughs> จนเหนื่อย
ว่า
ว้า
มันบอกเลขบนนั่นนะ
เออ
ครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ครับเรียวก็เข้า
อืม
stream ก็เข้าครับ
โอ้ แถมถูกเลขอีก
เพจก็เข้าแถมถูกเลขอีก
ตอนนี้ความโชค
มัน
โอ้
ดีเขามาทุกช่องทางเลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
บนว่าอะไรครับบนว่าอะไร
ครับ ครับบนว่าให้มันผ่าน
เหรอ
ครับว่าให้ผ่านนะครับ
นึกว่าบนให้
แล้วก็ได้เงิน
นึกว่าให้ลำถวายงวดหน้า
<laughs> ครับ
อยากเห็นเซียนเตี้ยรำ
แต่
ใครอยากเห็นเสียเตี้ยลำถวายกดให้เรา
ถวายบ่ค่ะ
แต่ว่ามันมีปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์ยังไงครับ
ก็คือ เขาจะค่อยๆผ่านทีละจุดเนาะแต่ผมผ่านพร้อมกันเลยเ
ครับ
อื
นี่
โอ
ม
ย้
ครับ
มันก็เลยเป็นปาฏิหาริย์
ครับ ครับ
ปกติเขาจะส่งเครื่องมือมา ทีละอย่างเนาะ
ครับ
ครับ
เซียนเตี้ยรวดเดียวเลย
ครับรวดเดียวเลย
รวดเดียวจบ
โอ้เอาดีใจด้วย
ทำทีเดียวเลย
เอาทีนี้เซียนเตี้ยจะทำพิธีแก้
ครับทำพิธีแก้บน
แล้วก็ จะบอกแนวทางตัวเลขด้วยใช่ไหมครับ
ครับได้ครับของลูกค้าแหละวันนี้
ของลูกค้าเนาะ
ครับผมเอาของลูกค้าที่เข้ามาหลายๆงวดนั่นแหละ
เอาให้ ครับผม
กับงวดนี้แกก็ได้อยู่
อืม
มันเป็นตัวกันนะ เป็นตัวกันแกก็ได้อยู่
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าแกได้ไหมงวดนี้ที่ว่าติดตามกันมาหลายๆงวดเนาะ
ครับผม
แกก็ถูกมาเรื่อยๆที่ให้ดูสถิตินั่นแหละ
ครับ
อย่างงวดนี้แกก็ถูกอีก
ครับผมเอาเดี๋ยวให้เซียนเตี้ยแก้ก่อน
เพราะว่า ครับ
แจกก่อน
แก้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูตัวเลขกันเนาะ
เดี๋ยวไปดูตัวเลข
ให้เซียนเตี้ยจะมันเวลามันจะเลยนะครับผม
ครับผม ใช่ครับ
บอกอันวิธีบนเจดำในเด้อ
โอเคครับ อ่ะไป
<laughs> ทีนี้
ให้อาจารย์โอนะครับเป็นคนพานะครับเบิกทรัพย์ไม่ไหวแล้ว
ให้อาจารย์โอ
อ้าวเบอร์โอเคโอเค
พากล่าวก่อนเนาะ
ครับ
ได้ได้
มา เดี๋ยวขึ้นธูปก่อน
ขึ้นทูบก่อนนะครับ
ขึ้นธูปก่อนจุดเทียนก่อนมีเทียนไหม เทียน
เนี่ยเทียนติด
เทียนจุดแล้วครับ
เทียนติดอยู่จุดแล้ว
เทียนจุดแล้วเนาะโอเค
เดี๋ยวธูปคนละ9
ขึ้นธูปเลยครับ
ดอก
ผู้ใดบ่นหยังก็ได้บ่ปู่เอ้ย
มาจากขอนแก่นนะครับผมสังเกตดูเสื้อก็รู้นะฮะ บารมีอะไร
บารมีพารวย
ปู่ย่าพารวยโอ้
<laughs>
ไม่ธรรมดาครับ
ครับ
ไม่ธรรมดาอ่ะฮ่า
ใครอยากรวยเหมือนกันกับเซียนเตี้ยก็มาบนได้เนาะ
มาบนได้
มาบนได้นะครับเจ้าภาพ
ไม่มีไม่มีอะไรใช่ไหมคะไม่มีค่าไม่
บนได้หมดบนอันนี้คือ
ไม่มีครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม
โอ้จะไม่มีค่าใช้จ่าย
บนขอยอดก็ได้
มา
นะคะ
บนงานบนเงินก็ได้
ได้ครับ
อย่า
โชค
ครับ
มาเลยค่ะบ้านเบิกทรัพย์นะคะ
เข้าก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะพาบอกเก่า
ให้ อาจารย์โอพาบอกนะครับ
ตั้ง อาราธนาก่อนเด้อนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา
สัมพุทโธภะคะวา
พุทธัง
พุทธัง
ภะคะวันตัง
ภะคะวันตัง
อภิวาเทมิ
อภิวาเทมิ
สวากขาโต
สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม
ภะคะวตาธัมโม
ธัมมัง
ธัมมัง
นัมสสามิ
ธัมมัสสามิ
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านายคำบรคำบ้วน
วันนี้
วันนี้
ได้มา
ได้มา
ทำตามสัจจวาจา
ทำตามสัจจะวาจา
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ บนบานศาลกล่าวไว้
ได้บนบานศาลกล่าวไว้
สำเร็จผล
สำเร็จผล
ทันตา
ทันตา
วันนี
วัน้นี้
ได้เตรียม
ได้เตรียม
ผลไม
ผ้ลไม้
ธูปเทียน
ธูปเทียน
หมากพลูบุหรี่
หมากพลูบุหรี่
<coughs> ทั้งอีก
ทั้งอีก
บายศรี
บาสี
เครื่องบวงสรวง
เครื่องบวงสรวง
มาถวาย
มาถวาย
แก่องค์ปู่องค์ย่า
แก่องค์ปู่องค์ย่า
เทพไทยเทวา
เทพไทยเทวา
อินพรหมยมยักษ์
อินพรหมยมยักษ์
นาคครุฑคนทัน
นาคครุฑคนทัน
เหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย
เหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย
ทั้งพระแม่ธรณ
ทั้งแม่ธ
ี
ธรณี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
ณสถานที่แห่งนี
ณสถาน้ที่แห่งนี้
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บนบานศาลกล่าวไว้แล้ว
ได้บนบานศาลกล่าวไว้แล้ว
สำเร็จเห็นผล
สำเร็จเห็นผล
โดยเร็วโดยง่าย
โดยเร็วโดยง่าย
โดยอัศจรรย์
โดยอัศจรรย์
โดยปาฏิหาริย์
โดยปาฏิหาริย์
นับตั้งแต่วันนี
นับตั้ง้แต่วันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอให้ได้
ขอให้ได้
เป็นเศรษฐ
เป็นเศรษฐี
ี มหาเศรษฐ
มหาเศรษฐี
ี รวยเป็นล้านล้าน
รวยเป็นล้านล้าน
งวดประจำวันที่ 16นี้
งวดประจำวันที่ 16 นี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ด้วยเทิน
ด้วยเทิน
สาธ
สาธุ สาธุ
ุ
สาธุ กายวาจา
กายวาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบด
นาคาธิบด
ี วิสุทธิเทวา
ี วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ปู่ศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทว
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ย่าศรีปทุมมา
ย่าศรีปทุมมา
วิสุทธิเทวา
เทวา
ปูเคมิ
ปูเชมิ
กายวาจา
กายวาจา
การอันใด
การอันใด
ที่ข้าพเจ้าได้ประมาท
ที่ข้าพเจ้า ได้ประมาท
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อองค์ปู่องค์ย่า
ต่อองค์ปู่องค์ย่า
พญานาค
พญานาค
นาคาธิบด
นาคาธิบด
ี ทั้งี หลาย
ทั้งหลาย
ทั้งทวยเทพเทวัน
ทั้งทวยเทพเทวา
ที่อยู่ณสถานที่นี
ที่อยู่ณส้ถานที่แห่งนี้
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยกายก็ด
ด้วยกายก็ด
ี ด้วยวาจาก็ด
ี ด้วยวาจาก็ดี
ี ให้ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประสบความสุข
ประสบความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
คิดหวังสิ่งใดแล้วไซ
คิดหวังสิ่งใดแล้วไซ
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
โดยเร็วโดยง่าย
โดยเร็วโดยง่าย
โดยอัศจรรย์
โดยอัศจรรย์
โดยปาฏิหาริย์ขอให้ล้านแตก
โดยปาฏิหาริย์ ขอให้ล้านแตก
นับตั้งแต่วันนี้
นับตั้งแต่วันนี้
เวลานี้
เวลานี้
ด้วยเทิน
ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
ล้านแตกเรื่อยๆ
อันนี้ครับนี่ปะ
ครับ
นี่ว่านี่อะไร
เอายกนี้ขึ้นยังไงเดี๋ยวอาจารย์ยังไม่ได้ทากล่าวสักเคเลย
อ๋อ
อ่า
เทพเทวดายังไม่มาเนาะ
ครับผมเอา
เมื่อกี้คือการอธิษฐานนะครับ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
สาธุ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนันตัวพลโตเยเทวาสังฆาดุราเทพพยาดาเจ้าทั้งหลาย อันมีพระอินทร์พระพรหมพยมพระการทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ ทั้งพระมาตุรีพระแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที ให้เสด็จลงมาเป็นเจนเป็นปฐม ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญทวยเทพเทวันทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ให้เสด็จลงมาทั้งเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าห้วยเจ้าหองเจ้าคลองเจ้าบึงในวันนี้ พัลสักเค กาเมจะรูเปคิริสิขรตเต
ฝนตกบ่
จันทริเควิมาเนทิเปรเทจะคาเมตรุวนาคะหะเนเค หะ วัดภุมมหิเขต เต ภุมมาจะยันตุเทวาชรธรวิสเม ยักขะคันทัพพนา คาม ทีตันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล ยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโร ยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโร อะยัมพทันตา ดูราเทพพยดาเจ้าทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าได้กล่าวอัญเชิญทวยเทพเทวันอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ปู่บรมครูปู่ฤาษี108พระองค์ทั้งพญานาคทั้งสี่ตระกูลทั้งมีองค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเป็นองค์ประธานในวันนี้ลูกหลานด้วยตั้งกายใจวาจาดีแล้วในการนอบน้อมแด่คุณงามความดีกับองค์ปู่องค์ย่าให้องค์ปู่องค์ย่าประทานพรสุทธิโชคให้ลูกหลานรวยๆกันในงวดนี้ทั้งหน้าที่การงานการเงินหวังสิ่งใดแล้วไซโปรดสำเร็จโดยเร็วโดยง่ายโดยอัศจรรย์โดยทันด่วนโดยปาฏิหาริย์ในการทุกเมื่อนี้ด้วยเถินพระพุทธเจ้าค่ะ
สาธุครับผมแก้เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ช็อตแรก ครับแก้เรียบร้อยแล้วช็อตแรกวันนี้ก็มีแนวทางมาฝาก
อ่า
FC ทุกๆช่องนะครับ
ครับผม
ครับผมเป็นแนวทางของลูกค้าก่อน
อืม
ครับแนวทางของลูกค้าที่ โอปอเบิกทรัพย์หรือว่าช่องต่างๆได้ ออกไปเนาะ
ครับ
ครับที่ว่าเข้ามาบาง FC บางคนเขาจะถามว่างวดที่แล้วเป็นยังไงมั่ง
อืม
แต่วันนี้ไม่ได้เอาของเก่ามาเนาะของเก่ามันจะมี618ที่จำได้นะครับ
ครับ
ครับ618แล้วก็ไปตัดเล่นครับผม
ไปกลับหัวเอา
แล้วไปกลับหัวเอา
61
ครับ
แล้วก็ตัวกัน
อืม
ครับ
91
คนที่ว่าเป็นลูกค้าเขาก็ถูก
ครับ
กับเขามาเขาก็ถูกเขาก็ว่าเขาซื้อกลับหัวกัน
โอ
ครับ
้
ครับแต่เที่ยวนี้เขาก็มาอีกแล้ว
เอา มาโชว์หน่อย
โชว์เลย
เขามาให้แล้ว
ครับโชว์หน่อยครับ
<coughs> ครับ เป็น ชัดไหมตัวเนี้ย ได้ครับ
เอา เดี๋ยวคัดลอกไว้ให้ละ
ครับคัดลอกไว้ให้แล้วครับครับเห็น71ตัวเด่นเลย
นะ 871นี่คือเด่น
ครับ
078โอ้ตรงกันเลยทีนี้
ครับ
07
หันจักหน่อยนี่หันจักหน่อยนี่
อีกสักนิด
ครับ
อืม
นี่นะครับผมแนวทางเลขลูกค้านะครับ
แต่ว่า แกเล่น เฉพาะของแกเนี่ยกลับไปกลับมา ตั้งแต่มาหาโอปอ 3-4 งวดแล้วคิดว่าน่าจะถึงเนาะที่ว่าเรามาคุยกันมันที่ให้เอามาดู
ครับ
3-4 งวดนะครับ
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม
ครับ งวดเมื่อกี้ว่าจะไม่ถูกแกก็ดันถูกอยู่ดี ครับ
วันนี้ก็พี่เตี้ยก็มาทำตามสัจจะวาจาแล้วเนาะ
เพราะว่าแกกับหัว ครับทำตามสัจจะวาจาเพราะว่าเรามาบนบานศาลกล่าวเอาไว้เนาะ
ครับ ชุดเน้นก็คือที่ขีดเส้นใต้นี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
78 07 64
78 กับ 07 ล่าง
ครับผม ครับสำหรับตัวนี้เขาแถมมาเป็นตัวล่างเหมือนกัน
โอ
<laughs> ค้รับ
งวดนี้มีแถม
มีแถมงวดก่อนไม่มีแถมในงวดก่อนไม่มีแถม
ครับ
ค่ะ
ครับมีแค่3ตัว2หาง
ครับ
เนาะงวดก่อนเนี่ยกลับไปกลับมา
งวดนี้มีแถมล่างเนาะ2ตัวล่างนะคะ
ครับ
ครับ
เลย
งวดนี้นะคะสำหรับเลขลูกค้า
ครับ
เอายังไงก็ขอขอบคุณเซียนเตี้ยนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ